สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้สิพามาทำอาหารให้เด็กน้อยเด้อจ้าเด้อนี่ อันนี้ไก่เป็นชิ้นของเขาจ้าซื้อมาสำเร็จละ ของฟองโก้กับอ่องตัวนี้จ้าอันนั้นสามชิ้น นี่สี่ชิ้นจ้า ทอดอยู่นี่อีกจ้าทอดในหม้อ อาหารของเด็กวันนี้กินอาหารง่ายๆนี่จ้า ไก่ชิ้นนะจ้ะไก่ชิ้น ทอดสุกละ จ้ะ อาหารเด็กง่ายๆวันนี้จ้า พามาทำอาหารให้เด็กด้วยจ้ะ จักน้อยเขาก็พักกันพักเที่ยงมาจ้ะเด็กน้อย น้อยก็พักเที่ยงมาแล้วก็จะมากินข้าว นี่จ้ะ ยังไม่เสร็จจ้า จ้ะต่อด้วยทอดฟิตของเฮาจ้ะทอดฟิตทอดอันนี้นะจ้ะ ทอดอันนี้เฟรนช์ฟรายบ่จ้ะบ้านเฮาเอิ้นเฟรนช์ฟรายบ่จ้ะในฝรั่งเศสก็ฮ้องฟริต นี่คือไอ้ข้าว ทอดเฟรนช์ฟราย กินกับไอ้ไก่จ้ะ ผักกะแล้ว อาหารง่ายๆของเด็กวันนี้จ้า นี่จ้ะได้ที่ละไอ้ หยังก็มัน หยังก็เฟรนช์ฟรายโอ้ยฮ้องยากจ้ะบ้านเฮาเฟรนช์ฟรายบ้านเฮาจ้ะ ฮ้องแต่อยู่นี่ฟิตมันติดปากเลยจ้ะเลยเลยลืมชื่อ เฟรนช์ฟรายนะคะทอดเสร็จแล้ว สุกแล้วสะเด็ดน้ำมันไว้ จะเสิร์ฟให้เด็กเลยจ้า จ้ะ จ้ะ เสิร์ฟนะคะ จ้ะ นี่จ้ะ ตักเสิร์ฟใส่จาน ทอดใส่หม้อนี่มันแซ่บดีจ้ะ อืม นี่จานอาณาจักร <laughs> อาณาจักรเราบ่กิน ไก่กินหยังจ้ะเรากินแต่ไอ้เฟรนช์ฟรายเป็น อาณาจักรกินแต่เฟรนช์ฟรายกินแต่ fish จ้าบ่กินนั่นไก่นำหมู่จ้าเรากินบ่เป็น นี่จ้า จ้ะ เสร็จแล้วนี่จ้า จานฟองโก้จานอองตัวนี้จ้ะจานน้อยจานใหญ่กินบ่เท่ากัน อันนี้พิเศษเอาไว้รอ ใครอยากแบบใดก็เลือกเอาจ้ะมีไก่สองแบบ นี่ของอาณาจักรน้อยจ้า